เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับ ged rla หนึ่ง ไม่ต้องเขียน essay ก็สอบผ่านได้ผิด ถ้าเขียน essay ไม่ได้ ต่อให้ทำมาดียังไงก็สอบไม่ผ่านค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปฝึกเขียน essay ให้ได้ด้วยนะ สอง ใช้เวลาเรียนน้อยแป๊บเดียวก็ผ่าน อันเนี้ยเป็นจริงสำหรับเด็กที่พื้นฐานดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคนไหนพื้นฐานอ่อนเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเรียนโครงสร้างพื้นฐานของภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง subject verb tense แล้วก็การเขียนเพื่อทำให้การสอบมันสอบผ่านนั่นเอง รวมไปถึงการอ่านด้วย เพราะว่าคำศัพท์เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มันก็ค่อนข้างยาก แล้วมันเป็นคำถามที่ต้องใช้ความเข้าใจจะสอบได้ สาม จำ grammar ไปก็ทำ part grammar ถูกทั้งหมด อันเนี้ยดูเหมือนจะจริงอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะว่าต่อให้เราจำไปแล้วเราทำไม่ได้ มันแล้วยังไงต่อถูกไหม ส่วนอันสุดท้าย ged rla เป็นวิชาที่ยากที่สุด อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ ต้องบอกว่ามันแล้วแต่นักเรียนแต่ละคน ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่พอจะเขียนเรียงความภาษาอังกฤษได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนไม่ได้ อันเนี้ยมันถึงจะยาก ซึ่งบางคนน่ะก็มองว่า GED Social มันยากกว่า บางคนก็บอกว่า Math ยากสุด หรือว่า Science ยากสุดแบบเนี้ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังเตรียมสอบอยู่ ให้โฟกัสที่ตัวเองฝึกฝนทำทุกอย่างที่ข้อสอบเขาต้องการให้ได้ แล้วแค่นี้ก็จะสอบผ่านแล้วค่ะ